อีกหนึ่งพิธีสำคัญที่จังหวัดลำพูนนะคะต้องบอกว่ามีคณะศรัทธาจากทั่วสารทิศค่ะมาร่วมพิธีเททองครอบลายดุนนูนรอบหม้อบูรณฆฏะนะคะสำหรับอัญเชิญน้ำสงพระราชทานและน้ำทิพย์ที่ดอยขะม้อเพื่อจะส่งพระธาตุในงานประเพณีสรงน้ำพระธาตุหริภุญชัยของจังหวัดลำพูนค่ะ ที่พระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหารนายสันติธรยิ้มละไมผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธานในพิธีเททองครอบลายดุนนูนรอบหม้อบูรณฆฏะสำหรับอัญเชิญน้ำสงพระราชทานและน้ำทิพย์ดอยขะม้อขึ้นสรงพระบรมธาตุหริภุญชัยในงานประเพณีสรงน้ำพระธาตุหริภุญชัยที่จะจัดขึ้นในวันที่ 28 เมษายนจนถึง 4 พฤษภาคมนี้ค่ะ
สำหรับหม้อดอกหรือว่าบูรณฆฏะนะครับเป็นลวดลายภาชนะรูปหม้อน้ำบรรจุดอกบัวทั้งก้านใบและดอกบัวเชื่อว่าเป็นการถวายดอกไม้เพื่อเป็นพุทธบูชาจะช่วยให้ผู้ที่เป็นเจ้าของนะครับประสบผลสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนาและช่วยดลบันดาลทรัพย์สินสมบัติทั้งปวงหรือว่าหมายถึงหม้อน้ำที่มีน้ำเต็มบริบูรณ์มีเถาไม้เลื้อยออกมาทั้งสองข้างแสดงสัญลักษณ์ชีวิตและการสร้างสรรค์เป็นคติความร่มเย็นความอุดมสมบูรณ์และการสร้างสรรค์โดยการเททองในครั้งนี้นะครับก็ใช้ทองคำบริสุทธิ์จำนวน3กิโลกรัมด้วยกันครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเพณีที่ชาวลำพูนแล้วก็ชาวล้านนานั้นสืบต่อ